เออนะเนี่ยเส้นทางอ่ะ เป็นสวนไอ้นี่เขา ไอ้อะไรอ่ะเขาเรียกฟักทอง ใช่ครับสวนฟักทองเขา โอ้โห คันนี้
ลึกแล้วเนี่ยโอนเมื่อกี้เนี่ยทางดีๆไม่ไป
ดูล้อ
คนขับเยี่ยวเหนียวหมดเลย เยี่ยว
เราออกเดินทางจากจุดพักรถแล้วนะครับเราจะเดินทางต่อไป ยังดอย
โอ้โอ้
30,000นะฮะ อากาศเย็นอยู่เรื่อยๆมือเย็นลงเย็นลง
เออเนาะ เย็น
นี่ครับ ดอย30,000นะครับ
จะเป็นตะมาเลียนเนี่ย
<laughs> ชาวบ้านอยู่ไหนไม่รู้
โอ้
ดอย30,000 30,000 40,000 ทิศละ
จะถูกละทิศแล้ว ถ้าจะไปน้ำออกรูก็ซ้ายนะ
เดี๋ยวเรา ซ้ายฝั่งนู้นนะตรงไปก่อน
เออซ้ายโน้นใช่ใช่
เดี๋ยวเราจะพาไปน้ำออกคู
เองไปถ่ายรูปด้านหลังรถให้เห็นป้ายสีเขียวสะพานเอลลี่นั่งยิ้มมองอยู่
ก็ถ้าจะกลับก็คือสามารถตรงได้เลยนะครับอันนี้เราจะออกไปน้ำออกรู
นะออกป้ายอ่ะ ก็นี่แหละ
ใช่เส้นนี้แหละ
25 โลเอง
ใช่
เอง
แต่ไปเวียงแข่งแต่มันต้องมีแบบเลี้ยวอีกหน่อยอะไรประมาณเนี้ยใช่
เออต้องมีเลี้ยวมันมีดอยอะไรสักอย่างอยู่ข้างหน้าอีกแม่อะไรสักอย่างอีกอะ
ใช่ใช่
ที่จะเป็นเหมือน
ดอยดำดอยดำดอยดำ
ที่จะเป็นเหมือนชุมทางข้างในอีก
ใช่ดอยดำ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะต้องเลี้ยวขวาเข้า
ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
น้ำออกคู
ถ้าจำไม่ผิด
ใช่ใช่
ตรงนี้แหละใช่ไหม
ใช่ใช่รูนี่แหละ
เอานะ
ไป
ไหนก็มา
ขึ้นมาแล้วเลี้ยวขวานะครับตรงแยกตรงเนินพอดี
ระลึกอดีตน้ำออกรู
ระลึกอดีตน้ำออกคู
โอ้ยชื้นๆอยู่เลย
อย่าหยุดอย่าหยุดอย่ายกอย่ายก นะครับนี่แหละจุดที่หมอเป้ปั่นคือตรงนี้นะครับ
แถวนี้แหละที่
รอยล่องๆเนี่ย
จำได้ไหมยังเป็นรอยมิกกี้ทอมสัน
ยังเป็นรอยมิกกี้ทอมสันอยู่เลย
กับฟอร์ดจากเวียงแก่น
<laughs> แล้วฟอร์ดจากเวียงแก่น นี่ยังมีรอยล่องอยู่เลย
มีอยู่เลย
มีรถวิ่งตัดเยอะอยู่นะครับท่านผู้ชมครับก็สบายละ
ดีกว่าครั้งที่แล้วเยอะเลยเนาะ
ดีดีคนละเรื่อง
มันโปร่งมันดูไม่
ใช่ ถ้าฝนตกเส้นนี้มันปั่นตลอดเส้นเลยนะครับ
จัดไปครับจัดไป เคทีเคย
ดูรอย
ลื่นอ่ะเนี่ย
ลื่น รอยรถปั่นอะ ก่อนได้งบจากต่างประเทศมาดูแลเรื่องยาเสพติดแต่ตอนนี้ยาเสพติดมันหมดไปจากบ้านเราเขาก็อย่า
ไอ้ดอย30,000 นี่เหรอเอ็งเคยเข้ามาเหรอ
ใช่ใช่
ไอ้พวก
โตโยต้า
SR5 อะไรจริงๆนะฮะ
ใช่ใช่จริงๆโอ้ยก็ต้องนั่งข้างหลังนะก่อให้ดีเวลากระเด้งมันจะดีดเราตกรถ
กระเด้งกระดอน มันดีดอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วที่นั่งก็ที่นั่งคอกธรรมดาใช่ไหมโอ้ยตายรถกรมป่าไม้แต่ก่อนอะ
น้ำออกหูโอ้โห ตาย ใช่กรมป่าไม้สี่ห้าคันโอ้โหสนุกมาก
สีขาวยกสูงอะ นี่ใช่ไหม
มันใช่มันก็ได้เราเดินหน้าไปหน่อย
ก็จอด เดี๋ยวเราเดินหน้าโอเค
ให้คณะได้จอด
จอดซ้ายกันนะครับเดี๋ยวผมเดินหน้าไป
จอดซ้ายกันได้เลยนะผมเดินหน้ามาให้หน่อย
เองลงได้ไหม
ไป เย็น มันจะบุบุขึ้นเหมือนปลาแบบไอเนี้ยนะครับ แต่ไม่ใช่ปลานะนี่คือน้ำออกฮูจริงๆนะครับ มันไม่ใช่ปลานะ เนี่ยมันจะขึ้นไม่ซ้ำเดิมนะนาน ปึ๊บปึ๊บ นี่แหละคือน้ำออกฮู เย็นละบรรยากาศ
เดียวเอง
สายไฟปั๊มน้ำเขายาวไปถึงนี่เลยเนี่ย เอาแล้ว เอาแล้ว โอเค จะได้ไม่ได้ก็จอดไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มายังล้มกว่า
ครับ
เออเป็นได้ ดูน่าจะผ่านได้อยู่นะ หนึ่งได้ไหม
แล้ว
มันได้เล่น
เฮ้ย
ต้นไม้ก็มีตัดด้วย ไม่งั้นก็ต้องกลับทางเดิม มองไม่เห็นร่องได้ ไปได้ไปได้ ทางดีๆมีให้ไปเลย ตามร่องเลยนะ
นะ
ต้องดู มันศูนย์ออกซ้าย
อุ้ย
พอได้มือเย็น
เหนียวเลยเที่ยวกู
ทางดีๆกลับทางเดิมไม่เอา ไม่สนุก เออ จะได้ปั่น ตามร่องเลย ได้อยู่ตรงนี้ เอา เอาแล้ว เดี๋ยวบอกไปก่อนนะสุดท้าย
ว่า
กูต้องได้ถัง เบาๆเบาๆเบาๆ ไปเลยไปเลย พวงมาลัยขวานิดพวงมาลัยขวานิดโอเคไปไป ไปไปตามร่องไปเลย พวงมาลัยขวานิดพวงมาลัยขวานิดโอเคโอเคไปไป อย่าออกนะพวงมาลัยขวาพวงมาลัยขวาโอเคไป ต่อเบาๆต่อเบาๆ ไปครับ พี่โคตามไปเลย ใครอยากจะปั่นเล่นไหม เบาๆครับ น้าอ้วนไม่ถอยเล่นหน่อยเหรอ <laughs> แซวแซวไปได้เลยครับ <laughs>
ส่งไรเดอร์ท้องติดแล้ว
โอเคโอเค ลุงนั้นแตะเบาๆลุงนั้นแตะเบาๆโอเคครับขวาพวงมาลัยขวานิด โอเคผ่านแล้วครับ มา หมอเดินหน้าไปอีกหน่อยได้ไหม
โอเคครับ
มาแล้วครับ KD Classic
สบายครับ
เนี่ยสบาย ไปแล้วครับ เบาๆนะลงเบาๆดีแม็กลงมาเลยครับ ใส่ขับสี่นะ โอเคมาเลยครับมาเลย มาอย่าไปฝืนพวงมาลัยมาไปเรื่อยๆ แม่มีขี้โคลนให้เล่นนะครับ
ข้ามมาแรงภูทางมันได้แรง พอตอนเมื่อกี้ตอนแรกๆที่ก่อนที่จะลงทำท่าเหมือนจะไม่ขึ้นและภูทางเลย
ใช่ ไปพัด
พอบิดไปพาร์ทขึ้นเลย
แล้วคิดดูถ้าเกิดคนใส่พาร์ทวิ่งในทางดำสุดเหรอ
ไม่ได้
ขอ
คือแบบ เอาเลยแล้ว
พี่ก็บอกว่าเฮ้ยท้องมันแรงเกินไปนะ
เออแรง
นิดเดียว ตามร่องเลยหมดร่องเลยนะ
นิ่ม
ได้สนุกมือเย็นหน่อย ต้องได้ ไม่สนุก
โอ้ย หล่นเป็นครึ่งเลยแหละก็แบบ
ก็หล่นจนบันได
นึกอยู่บันไดอยู่ว่า
ยังเช็คแล้วบันไดข้างได้หลุมซ้าย ระวังตกหลุมซ้ายนะครับ เจอสามแยกเลี้ยวซ้ายนะจ๊ะ ถ้าเราเลี้ยวขวาไปก็จะไปเจอจตุรทิศเมื่อสักครู่ เนี่ยอยู่เลยครับหมอนี่ถ้าเกิดไม่ทำถนนนี้นะ ก็ปั่น แม้จะ
เขียนใหม่
แต่ทั้งปีนะ
รอบที่แล้วผมมาปั่น 2 วัน
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้การแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมมาเที่ยวกัน
เยอะๆนะคะ บ๊ายบาย